สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวเคสสำหรับ iPhone 17 Pro สิบเจ็ด Pro Max และ iPhone Air เคสนี้ไม่ได้แค่กันกระแทกดี แต่ฟังก์ชันการใช้งานคุ้มค่ามาก ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Camera Control หรือวางมือถือในแนวตั้งหรือแนวนอนก็ทำได้ง่าย สำหรับใครที่ใช้ iPhone 17 Series และกำลังมองหาเคสที่ทั้งสวย เท่ ปกป้องดี และรองรับ MagSafe เต็มระบบ วันนี้ผมมีเคสที่น่าสนใจมานำเสนอครับ นี่คือ Ares Flip Case จากแบรนด์ iblason ครับ เริ่มแกะกล่องกันเลยครับ อันนี้จะเป็นใบลงทะเบียนรับประกันสินค้า ซึ่งทาง iblason รับประกันตัวเคส หนึ่ง ปี เรียกได้ว่าซื้อครั้งเดียวและอุ่นใจ ใช้ได้ยาวๆ ไม่ต้องกลัวว่าเคสจะพังกลางทางครับ ในชุดตัวเคสจะมาพร้อมกับฟิล์มกันรอย เป็นฟิล์มกระจกนิรภัย เก้า เอช ในตัว ช่วยป้องกันหน้าจอจากรอยขีดข่วนและรอยแตกได้ดี ซึ่งประกอบเข้ากับตัวเฟรมเลยนะครับ ตัวเคสมีการ built-in ปุ่ม Camera Control ที่แรงกดหรือสไลด์เหมือนกับปุ่มจริงเลย ตัวเฟรมอลูมิเนียมสามารถตั้งมือถือได้ทั้งแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ เดี๋ยวสอนวิธีใช้งานให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็น คิว อาร์ Code สแกนดูคลิปวิดีโอสอนการติดตั้งเคสรุ่นนี้ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการประกอบร่างของตัวเคสทั้งสองอันเข้าด้วยกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการแกะเคสออกจากกันนะครับ ภายในกล่องจะมีชุดทำความสะอาดหน้าจอมาให้หนึ่งชุด ตัวเคสฝาหลังทำมาจาก ที พี ยู ที่มีความแข็งแรงทนทาน ตรงที่ชาร์จ MagSafe ทำมาจากแม่เหล็ก เอ็น ห้าสิบสอง ไปลองทดสอบกับที่ชาร์จ MagSafe ดูดแน่นมากเลยครับ แล้วเราไปประกอบตัวเคสด้านหลังกันเลย เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะทำความสะอาดหน้าจอของ iPhone 17 Pro กันก่อนเลย ใช้แผ่นเปียกเช็ดทำความสะอาดหน้าจอให้เรียบร้อยก่อนติดตั้งฟิล์ม หลังจากนั้นใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์แห้งเช็ดหน้าจอให้แห้งสนิทนะครับ แกะฟิล์มพลาสติกใสที่เคสด้านหน้า และแกะฟิล์มพลาสติกใสด้านในเคสด้วย นำเคสส่วนหน้าเข้าประกบเข้ากับตัวเครื่อง iPhone 17 Pro และนำเคสฝาหลังประกบเข้ากับเคสด้านหน้า แล้วค่อยๆกดให้ลงล็อกกับตัวเคสนะครับ ไปดูปุ่มต่างๆบนตัวเคส ปุ่มควบคุม Action Button จะมีขีดสีส้ม และก็ปุ่มเพิ่มหรือลดเสียง และมีช่องสำหรับร้อยสายคล้องมือก็ได้ เดี๋ยวมาทดสอบการใช้งานปุ่มกดต่างๆบนตัวเคส ทดสอบปุ่ม Action Button กดใช้งานได้ปกติ ทดสอบปุ่มเพิ่มเสียง ทดสอบปุ่มลดเสียง ด้านบนจะเป็นปุ่มเปิดหรือปิดเครื่อง และปุ่ม Camera Control ช่วยเราเข้าสู่โหมดกล้องได้ง่ายขึ้น เราไปทดสอบปุ่ม Camera Control กัน ซึ่งตัวเคส Built-in ปุ่ม Camera Control มั่นใจได้ว่าการออกแรงกดของเราจะลื่นไหล และการควบคุมการสไลด์เหมือนกับเราใช้งานปุ่ม Camera Control แบบไม่ใส่เคสเลย ซึ่งเคสรุ่นนี้ในปุ่ม Camera Control ทำมาจากตัวนำ Copper บริสุทธิ์ สิบเก้า อัน ช่วยให้การกดของเราแม่นยำมากขึ้น มาดูด้านล่างของตัวเคสจะมีช่องว่างของลำโพงทั้งสองด้าน และมีฝาปิดในช่องชาร์จกันฝุ่นได้ ทดสอบการใช้งานกับสายชาร์จ Apple ซึ่ง iPhone 17 Pro รองรับการชาร์จเร็วได้สูงสุด สามสิบหก วัตต์ จากการทดสอบการชาร์จมา มาทดสอบการใช้งาน MagSafe กับตัวเคสกันเลยครับ ซึ่ง iPhone 17 Series รองรับการชาร์จ MagSafe สูงสุด ยี่สิบห้า วัตต์ ด้วยอะแดปเตอร์ไฟ ยู เอส บี-C ขนาด สามสิบ วัตต์ ทดสอบความแข็งแรงของแม่เหล็กบนตัวเคส ถือว่าแน่นมากเลยครับ ไม่หลุดง่ายๆ ทดสอบใช้งานกับ MagSafe Wallet ลองติดเข้ากับตัวเคส สีของ MagSafe Wallet เข้ากันเลย ตัวแม่เหล็กบนเคสแน่นมาก ผมลองเขย่าดูแล้วไม่หลุดง่ายๆเลยครับ ข้อดีของ MagSafe Wallet ช่วยเราพกบัตรต่างๆไปได้ง่าย เช่นบัตรเครดิต บัตร เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส โดยที่เราไม่จำเป็นต้องพกกระเป๋าตังค์ใบใหญ่ไป ตัวกรอบอลูมิเนียมตรงเลนส์กล้อง ช่วยเราสามารถวางมือถือในแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ ซึ่งแนวนอนจะวางได้สองวิธี และแนวตั้งอีกหนึ่งวิธี เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้จะเป็นการวางแนวนอนในแบบแรก โดยที่ขาตั้งจะวางในแนวระนาบ ซึ่งการวางในแนวนอนสามารถปรับมุมได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา หรือวางแนวนอนอีกแบบหนึ่งจะได้ประมาณนี้ ส่วนวางในแนวตั้งจะวางทำมุมได้สูงสุดแค่ สามสิบ องศาครับ เหมาะกับการดู YouTube Short หรือไถฟีด TikTok โดยที่เราไม่ต้องเมื่อยมือถือ iPhone นั่นเอง ซึ่งอีกหนึ่งจุดเด่นของเคส Ares Flip Case คือการกระแทกดีมาก ซึ่งเคสรุ่นนี้ได้รับรอง Military Standard ที่ความสูง หก เมตร เวลาที่มือถือเราหล่น มุมที่ตัวเคสจะช่วยดูดซับแรงกระแทกก่อนถึงตัวเครื่อง ทำให้ iPhone ของเราปลอดภัย ซึ่งเคสด้านหน้าจะมีขอบที่ยกสูงถึง สองจุดสี่ มิลลิเมตร ป้องกันหน้าจอเป็นรอยได้ ในส่วนของเลนส์กล้อง ตัวเคสจะมีขอบที่ยกสูงถึง สองจุดศูนย์สอง มิลลิเมตร ช่วยป้องกันไม่ให้เลนส์กล้องเป็นรอย แต่มีจุดเล็กๆที่อยากให้รู้ก่อนซื้อนะครับ น้ำหนักของตัวเคสอะจะมากกว่าเคสปกติ เพราะน้ำหนักถึง แปดสิบสอง กรัม ข้อสองคือการถอดเคสจะค่อนข้างแน่น เนื่องจากเคสเป็นแบบหุ้มรอบเครื่องเต็มตัว ถ้าใครเป็นสายเปลี่ยนเคสบ่อยๆอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่ถ้าใครเน้นใส่ยาวเพื่อปกป้องเครื่อง เคสนี้ตอบโจทย์เลยครับ ส่วนราคาของ iblason Ares Flip Case จะอยู่ที่ แปดร้อย บาท สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee หรือช่องทางอื่นๆ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สรุปง่ายๆ เคสตัวนี้จะเหมาะกับคนที่อยากได้เคสตัวจบ ป้องกันดี ใช้ปุ่ม Camera Control ได้ง่าย หรือจะวางมือถือในแนวตั้งหรือแนวนอนก็สะดวก แล้วก็ชาร์จ MagSafe ก็แน่น ต้องลองเคสตัวนี้เลยครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Nongpppp ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ